สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้เรามาร้าน Flower Garden นะคะ มีต้นไม้ใหม่ๆเยอะเลยค่ะ ตอนนี้กำลังทำร้านกาแฟเพิ่มนะคะนี่ค่ะการปรับปรุงร้านใหม่เนาะ Flower Garden นะคะ เส้นนอกเมืองนะคะ นี่ค่ะ เจ้าของร้านสวยๆ <laughs> กำลังยุ่งนะคะ เพราะกำลังจะทำร้านกาแฟเพิ่มค่ะ ตอนนี้ลงเครื่องแล้วนะคะ มาอุดหนุนกันนะคะ ร้านกาแฟน่ารักน่ารักกับ Flower Garden นะคะ เป็นร้านดอกไม้ พันไม้สวยๆเยอะเลยค่ะ นอกเมืองนะคะ เส้นปราสาทนะคะ สุรินทร์มาจากแยกหนองเต่าเนาะ อืม เยื้องๆกับศูนย์ราชการใหม่นะคะ เนี่ยค่ะก็พามาชมนะ น่ารักน่ารัก กับสวนน้อยๆ ไม่น้อยใหญ่มาก น่ารักมากค่ะ น้อยค่ะ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ กับนี่ค่ะ อันนี้กำลังทำใหม่นะคะ สวยมากเลย กับกาแฟนะคะ น่ารักน่ารัก เดี๋ยวรอนะคะ ใกล้จะเปิดแล้วนะคะ กาแฟค่ะ คอกาแฟมานั่งชมบรรยากาศดอกไม้สวยๆได้นะคะ กับ Flower Garden ถนน เลี่ยงเมืองสุรินทร์ปราสาทนะ เลี้ยวขวาตรงแยกหนองเต่านะ ถ้ามาจากปราสาท ถ้ามาจากบุรีรัมย์ให้ตรงมาเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมินิแมวช่องน้องใหม่ด้วยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ